ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่519ตอนที่ชายชรานำผลึกเพลิงอัคคีออกมาวังหลินจำมันได้เขาเคยเห็นมันมาก่อนและใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัวอยู่กับมัน ในดาราจักรพันธมิตรเซียนนั้นหรือเข้าไปภายในอวกาศที่กำลังเผาไหม้ของเผ่าวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์มีก้อนหินสีขาวก้อนใหญ่ลอยอยู่ซึ่งเป็นจุดที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่าบ่มเพาะ ผลึกเพลิงอัคคีของดินแดนตกสวรรค์เป็นก้อนหินสีขาวเหมือนกันไม่มีผิดหรือว่าจักรพรรดิจะเกี่ยวข้องกับสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ วังหลินไม่ได้เป็นมิตรกับสำนักวิหกเพลิงมากนักแต่เขาเป็นหนี้จักรพรรดิวิหกเพลิงคนเก่า เป็นความเมตตาที่วังหลินไม่มีวันลืม จิตวิญญาณของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่าและการอุทิศบ่มเพาะหลายหมื่นปีในใจวังหลินเต็มไปด้วยความเคารพจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่าเหมือนกับเจ้าแห่งดินแดนปิดผนึกสิ่งแตกต่างเดียวคือคนหนึ่งคุ้มครองสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ส่วนอีกคนคุ้มครองทั้งดินแดนชั้นใน สิ่งที่วังหลินตื่นเต้นก็คือสิ่งที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่าบอกเขา ข้าชื่อว่าริวหยุน ข้าถือกำเนิดในโลกผู้ฝึกปานโบราณข้ากลายเป็นเด็กปรุงยาของจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่สี่ ข้าต้องขอบคุณจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่สี่ที่ไม่ทอดทิ้งข้าและสอนการบ่มเพาะในอายุ 1,327 ปีข้าบรรลุความสำเร็จการเป็นผู้ฝึกชีข้าติดตามจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์และเป็นพยานรู้เห็นความรุ่งโรจน์ของสำนักวิหกเพลิง ในอายุ 11,463 ปีเผ่ารอยสักลุกลานจากด้านนอกและก่อความวุ่นวายขึ้นในโลกสำนักวิหกเพลิงช่วยแดนสวรรค์ต่อสู้กับเผ่ารอยสักหลังจากนั้นจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่สี่พร้อมกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อีก3คนมุ่งหน้าไปที่โลกภายนอก ก่อนที่เขาจะจากไปได้แต่งตั้งข้าเป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่5สายตาหวังหลินมองผลึกเพลิงอัคคีนั้น จักรพรรดิวิหกเพลิงคนเก่าบอกว่าจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่สี่พร้อมด้วยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อีก3คนไปยังดินแดนชั้นนอกจากนั้นก็ไม่ได้รับข่าวอะไรจากพวกเขาอีก ดินแดนตกสวรรค์ครอบงำคนที่เป็นของสำนักวิหกเพลิงหรือว่าจะเป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่สี่กลับมายังดินแดนตกสวรรค์เมื่อครั้งนั้นถ้าดูจากเวลาน่าจะไม่ใช่ วังหลินระงับความตื่นเต้น อันแรกเอาไว้แล้วเริ่มคิดหลังจากนั้นสักพัก ก็ไม่มั่นใจและถอนหายใจข้าจะรู้เรื่องนี้อีกไม่นานหรือหลังจากนั้น ไม่คิดว่าความลับขนาดนั้นจะถูกพบในดินแดนตกสวรรค์แห่งนี้ หากที่นี่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่4จริง เช่นนั้นบางทีข้าจะปลุกวิหกเพลิงครั้งที่4ได้สำเร็จ จากนั้นเปลวเพลิงข้าจะเป็นเปลวเพลิงอมตะ สามารถจุดเพลิงจากความโกรธในตัวศัตรูและเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านได้ เมื่อถึงตอนนั้น แม้แต่แก่นแท้เพลิงของข้าจะไม่สมบูรณ์ เปลวเพลิงในปัจจุบันของข้าคงเล็กน้อยไปเลย ตอนนั้นข้าไม่สามารถมองทะลุผลึกนี้ได้ แต่ตอนนี้หลังจากผ่านการปลุกครั้งที่3ข้าสามารถใช้ผลึกนี้ระเบิดด้วยพลังทำลายล้าง ที่สามารถทำลายได้แม้แต่สวรรค์ วังหลินเก็บผลึกไว้ในมิติ ในมิติเก็บของมีรูปปั้นหินอยู่ รูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นของจักรพรรดิวิหกเพลิงคนเก่า เขาประคองท่านี้ใช้นิ้วชี้ใส่กลางหน้าผาก สัมผัสวิญญาณก็กวาดผ่านรูปปั้น ก่อนจะเลื่อนไปยังหุ่นเชิด หุ่นเชิดตัวนี้เป็นชายวัยกลางคน มันยืนนิ่งหน้าตาซื่อๆ ไม่ไหวติ่ง สัมผัสวิญญาณวังหลินพุ่งเข้าไปล้อมรอบหุ่นเชิด จากนั้นเปลี่ยนกลายเป็นเข็มมากมายแทงทะลุเข้าใส่ สัมผัสวิญญาณของวังหลินค่อยๆช้อนชัยไปทีละนิ้ว พยายามมองทะลุผ่านความลับของมัน ขณะเวลาค่อยๆผ่านไป สีหน้าวังหลินค่อยๆเคร่งเครียด หุ่นเชิดตัวนี้ไม่มีเลือดเนื้อ แต่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยผลึกประหลาด ผลึกนี้ทั้งอ่อนนุ่มและเล็กมาก ส่วนกระดูกของมันถูกสร้างขึ้นมาจากผลึกเช่นกัน แต่ผลึกนี้แข็งแกร่งมาก และปลดปล่อยพลังดั้งเดิมทรงพลัง มีชั้นแสงบางๆ ชั้นหนึ่งในหุ่นเชิด และมันเหนียวมาก เมื่อสัมผัสวิญญาณวังหลินพยายามเข้าไปกลับถูกหยุดเอาไว้ ดวงตาของวังหลินก็ส่องสว่าง ใช้สัมผัสวิญญาณพุ่งเข้าไปในหุ่นเชิด พุ่งใส่ม่านป้องกัน ร่างหุ่นเชิดก็สั่นเทา วังหลินยืนขึ้น สัมผัสวิญญาณสามารถทำลายหุ่นเชิดได้ แต่ไม่สามารถทะลวงผ่านม่านป้องกันไปได้ วินาทีนั้น หากเขาไม่ถอนสัมผัสวิญญาณมาให้เร็วพอแล้วก็ ม่านแสงนั้นคงทำลายความลับภายในทั้งหมด โดยไม่ปล่อยให้ใครรู้ วังหลินนั้นมีสีหน้าเปลี่ยนไป หุ่นเชิดนี้น่าสนใจ เขายื่นแขนขวาออกไปให้หุ่นเชิดลอยเข้ามาหยุดประมาณ3 นิ้ว เขาเอามือนั้นทาบบริเวณหน้าอกของหุ่นเชิด สัมผัสวิญญาณก็โผล่ไปอีกครั้ง และผ่านมือขวาไป มันกำลังยื่นเข้าสู่หุ่นเชิดอีกครั้ง แต่ร่างวังหลินก็สั่นเทาและร้องเสียงประหลาดใจ มีเส้นที่ประจรอยู่ในหุ่นเชิด การอยู่ใกล้หุ่นเชิดและสัมผัสมันทำให้วังหลินสังเกตสิ่งที่เขาละเลยไปก่อนหน้านี้ เขาเห็นเส้นที่ประจรที่ซ่อนตัวอย่างมิดชิด ซึ่งแห้งขอดไปแล้ว และการถูกพบภายในร่างหุ่นเชิด ถือว่ามีความแตกต่างกันอย่างยิ่ง นี่มันดวงตาวังหลินส่องสว่าง เขามองรายละเอียดอีกครั้งและตกตะลึง นี่มันไม่ใช่หุ่นเชิด แต่เป็นเซียน หุ่นเชิดตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการปรับแต่งเซียนโดยวิธีการบางอย่าง หุ่นเชิดไร้สีหน้าท่าทางดวงตากวงโบไร้สัญญาณชีวิตและสติปัญญา ผลึกกำลังแทนที่เลือดเนื้อของหุ่นเชิดมันคุ้นๆราวกับข้าเคยเห็นมาก่อน ความลับของหุ่นเชิดน่าจะถูกซ่อนอยู่ในม่านป้องกัน แค่ข้าเข้าไปข้างในได้ก็จะเห็นความลับของมัน สัมผัสวิญญาณวังหลินเคลื่อนตัวอักขระสายฟ้าในดวงตาขวาก็กระพริบ ตลอดถ้ำถูกปกคลุมอยู่ในสายฟ้าเสียงดังกึกก้องสายฟ้าแผ่กระจายออกไปจากในถ้ำทำให้ใบหน้าสมาชิกเผ่าแมงป่องทมิฬต้องซีดและมองดูถ้ำกันทั้งหมดการกระตุ้นอักขระสายฟ้าทำให้ระดับบ่มเพาะวังหลินเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลแม้กระทั่งสัมผัสวิญญาณ ยังเหมือนพายุสายฟ้ามันพุ่งเข้าไปในม่านป้องกันในตัวหุ่นเชิด เมื่อสัมผัสวิญญาณปะทะเข้าใส่เสียงดังสนั่นม่านแสงก็เริ่มพังทลายราวกับไม่สามารถทนทานได้ ทว่าขณะเดียวกันสิ่งที่อยู่ข้างในก็เริ่มพังทลายไปด้วยเพื่อไม่ให้ใครเห็นความลับภายในทว่าในวินาทีนั้นดวงตาวังหลินก็ส่องประกายหยุดเพียงคำเดียวเขาหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดทุกอย่างที่อยู่ในหุ่นเชิดถูกหยุดเอาไว้ ทว่าแสงเพียงหยุดได้แค่ชั่วคราวก่อนมันจะกลับคืนสู่ปกติและพังทลาย หุ่นเชิดที่ถูกหยุดการพังทลายก็เช่นกันมันระเบิดและเกิดขึ้นกระแทกกระจายออกไปกลายเป็นเสียงดังสนั่น ภูเขาสั่นไหว ก้อนหินหล่นลงมาจำนวนมากหากไม่มีเขตอาคมที่วังหลินวางเอาไว้ มันคงกลายเป็นซากปรักหักพัง แม้แต่ดาวเคราะห์ยังสั่นไหวสมาชิกเผ่าแมงป่องทมิฬมองดูถ้ำด้วยความหวาดกลัวชายชราก็เผยรอยยิ้มเขาสัมผัสกลิ่นอายอันคุ้นเคยจากคลื่นกระแทกได้จึงรู้ว่าหุ่นเชิดนั้นคล้ายจะโดนทำลายไปแล้วถ้ำเต็มไปด้วยฝุ่นควันแต่ไม่นานค่อยๆสงบลงวังหลินยืนอยู่ด้วยแววตาเป็นประกายแม้วิชายับยั้งทำได้แค่หยุดการพังทลายชั่วคราวแต่มันยังทำให้เขาได้เห็นความลับภายในเขาเห็นวิญญาณดั้งเดิมกำลังลอยอยู่ข้างในวิญญาณดวงนี้ดูเหมือนหุ่นเชิดไม่มีผิดเพี้ยนการค้นพบนี้ทำให้วังหลินมั่นใจว่าหุ่นเชิดคือเซียน ตอนที่หุ่นเชิดพังทลายผลึกที่ใช้แทนเลือดเนื้อก็แตกสลายราวกับสายฟ้าผ่าลงกลางใจวังหลินและจำได้ว่าทำไมมันถึงดูคุ้นเคย ในดินแดนวิญญาณปีศาจเขาได้เห็นศีรษะเทพโบราณอยู่ไร้หัวซึ่งมีผลึกบางส่วนทิ้งเอาไว้บนรอยแผลและมันดูคล้ายผลึกของพวกนี้ เขายังมีขวดที่บรรจุผลึกนั้นซึ่งเก็บมาจากรอยแผลบนศีรษะของเทพโบราณเขาค่อยๆคว้าเบาะแสบางอย่างที่ยุ่งเหยิงและไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ จักรพรรดิแห่งดินแดนตกสวรรค์เขาเป็นใครกัน วังหลินคิด พร้อมกับประตูถ้ำเปิดขึ้น ผู้อาวุโสแมงป่องนำทางไปยังดาวเคราะห์เซียนที่มีผู้อาวุโสตกสวรรค์ที่ใกล้ที่สุด หลังได้ยินเสียงวังหลินชายชราเผ่าแมงป่องทมิฬก็รีบพยักหน้าณตอนนี้มีละลอกขึ้นปรากฏขึ้นในอวกาศนอกดินแดนตกสวรรค์ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเดินออกมาเขาคือปรมาจารย์ซือโม่ที่กำลังไล่ตามวังหลินดวงตามืดมนเผยแสงประหลาดมองพื้นที่ดวงดาวข้างหน้าที่ไม่อยู่ในอำนาจของสภาราชันยอดปรมาจารย์หยุนลั่วทำนายว่าเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในดินแดนตกสวรรค์ที่นี่เป็นสถานที่วุ่นวายมากดังนั้นข้าต้องระมัดระวังตัวดีที่ข้าเคยมาที่นี่ก่อนและช่วยหัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะหรือก็คือผู้อาวุโสตกสวรรค์ลำดับ9เอาไว้ การใช้เขายืนยันสถานะให้ข้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาปรมาจารย์ซือโม่คิดและพุ่งเข้าหาดินแดนตกสวรรค์ ข้าต้องหาเขาพบให้เร็วสุดและค้นวิญญาณดูเพื่อหาความลับการกระตุ้นประตูมหาดับศูนย์โดยไม่ใช้เพลิงนรการในท่านผู้อาวุโสตกสวรรค์ใกล้สุดคือผู้อาวุโสระดับ9และเป็นหัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะมีเซียนหลายคนอยู่ที่นั่นและมันวุ่นวายยิ่งชายชราเผ่าแมงป่องทมิฬเอ่ยขึ้น ระหว่างทางทั้งสองไม่ค่อยได้พูดกันและรีบเหาะข้ามผ่านพื้นที่ดวงดาวไป จิตใจวังหลินเต็มไปด้วยสิ่งที่อยู่ในหุ่นเชิดเขาดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างแต่มีชั้นหมอกอยู่ตรงกลางไม่สามารถเห็นได้ทั้งหมดแม้เผ่ามังกรหุ้มเกาะจะเป็นเผ่าเล็กๆเช่นกันแต่มีคนมากกว่าพันคนหัวหน้าเผ่าไปถึงเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่4และตอนที่ใช้วิชาเกาะมังกร ไม่มีเซียนธรรมดาคนใดทำลายการป้องกันนี้ได้ผู้อาวุโสลำดับที่9มีชื่อเสียงมากในสภาตกสวรรค์เผ่าเล็กๆเช่นแมงป่องทมิฬคงไม่กล้าแสดงความไม่เคารพผู้อาวุโสเผ่าแมงป่องทมิฬเล่าทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับเผ่ามังกรหุ้มเกาะให้ฟัง หลังจากผ่านไปสักพักวังหลินเอ่ยว่าดาวหลักของเผ่ามังกรหุ้มเกาะขายผลึกเพลิงอัคคีไหม ผู้อาวุโสเลยเอ่ยว่ามีขายแต่เผ่านกกระจอกเพลิงกำลังรวบรวมอย่างบ้าคลั่ง เมื่อไหร่ที่ปรากฏขึ้นมาพวกนั้นจะซื้อเอาไว้ไม่ว่าต้องจ่ายด้วยอะไรก็ตามจนไม่สามารถเอาชนะพวกนั้นได้การซื้อผลึกและขุนเชิดจำเป็นต้องเข้าสู่ตำหนักซื้อขายบนดาวเคราะห์หลักของเผ่ามังกรหุ้มเกาะ ทั้งสองคนเป็นเซียนทรงพลังจึงเหาะเหินด้วยความเร็วเต็มที่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงข้ามผ่านพื้นที่ดวงดาว และเดินทางมาไกลจากเผ่าแมงป่องทมิฬ เบื้องหน้าวังหลินคือดาวเคราะห์เซียนสีเขียว ดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกคุ้มด้วยสีเขียวปลดปล่อยพลังชีวิตอันทรงพลังมันเต็มไปด้วยพลังปราณและดียิ่งกว่าเผ่าแมงป่องทมิฬเมื่อทั้งสองคนเข้าใกล้ ลำแสงสามสายก็ปรากฏหนึ่งในนั้นเป็นชายชราผู้อาวุโสคาดว่าหัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬจะมาจึงบอกให้เราสามคนรอ ท่านหัวหน้าเผ่าโปรดติดตามเราสามคนเข้าไปได้อีกสองคนด้านหลังชายชราก็คำนับอย่างสุภาพนอบน้อม เผ่าแมงป่องทมิฬยังเป็นหนึ่งใน372เผ่าแม้จะไม่มีผู้อาวุโสตกสวรรค์แต่หัวหน้าเผ่าไม่ใช่สิ่งที่สมาชิกเผ่าธรรมดาจะเผยความไม่เคารพได้ หัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬเผยรอยยิ้มเขาให้วังรินเข้าไปก่อนและจึงตามไปทั้งสามคนจากเผ่ามังกรคุ้มเกาะนำทางเข้าไปบนดาวเคราะห์ เมื่อทั้งสามคนเห็นท่าทีหัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬจึงเกิดอาการตกใจ ชายชราก็มองหวังหลินอย่างละเอียดถึงแม้จะไม่เห็นอะไรมากนักแต่ก็ให้ความสนใจมากขึ้นการทำให้หัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬมีท่าทีสุภาพได้คนผู้นี้ไม่สามารถประเมินค่าต่ำเกินไปได้ทุกคนเปลี่ยนกายเป็นลำแสงเข้าใกล้ดาวเคราะห์ขณะกำลังจะเข้าไปในชั้นบรรยากาศวังหลินสังเกตบางอย่างได้แกล้งทำเป็นมองกลับไปด้านหลังอย่างไม่ได้ตั้งใจและลอกขึ้นปรากฏในอวกาศและมีชายวัยกลางคนเดินออกมา ชายวัยกลางคนมองวังหลินและเผยรอยยิ้ม วังหลินมีท่าทีสงบและไม่สนใจ เขาหันศีรษะกลับมาติดตามคนทั้งสามผ่านชั้นบรรยากาศและหายตัวไปวังหลินผ่านชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็วจิตใจมืดมนชายวัยกลางคนผู้นั้นมองเขาก่อนทำให้วังหลินเกิดความระมัดระวังตัวเองจนต้องมองกลับไป นี่ทำให้อารมณ์เขามืดมน เขาเคยเห็นคนผู้นั้นมาก่อนเขาเป็นหนึ่งในเซียนขั้นที่สามที่ไล่ล่าตาเซินตอนที่ตัวเขาเข้ามายังดาราจักรโบราณเป็นครั้งแรกพอเห็นเขาอีกครั้งวังหลินจึงบอกได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนในดินแดนตกสวรรค์แต่มาจากดาราจักรโบราณ การที่เซียนขั้นที่สามมาที่นี่ไม่จำเป็นต้องเดาแรงจูงใจวังหลินก็รู้ว่าทำไมเขาต้องมาเพื่อสังหารข้าแต่อาจจะไม่ได้มาด้วยร่างดั้งเดิมไม่เช่นนั้นคงไม่มีกลิ่นอายขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าแน่นอนว่าเขาอาจจะซ่อนระดับบ่มเพาะได้ แต่ดูเหมือนว่าหวาดกลัวที่นี่ด้วยไม่เช่นนั้นคงโจมตีข้าไปแล้วสภาราชันรวดเร็วยิ่งขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่ห้าเจตนาต่อสู้ก็ปรากฏในแววตาวังหลินและเผยอาการเยาะเย้ย ในอวกาศนอกดาวเคราะห์เผ่ามังกรหุ้มเกาะปรมาจารย์ซือโม่ก็ยิ้มไม่คิดว่าจะเจอคนที่ตามหาเร็วแบบนี้รูปร่างและกลิ่นอายของเป้าหมายได้ถูกยอดปรมาจารย์หยุนลั่วบันทึกไว้แล้วเขาจึงสามารถจดจำวังหลินได้น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถลงมือที่นี่ได้ไม่เช่นนั้นคงทำให้เกิดความปั่นป่วนมากเกินไป หากดึงจักรพรรดิออกมาด้วยคงแย่มากอย่างไรก็ตามหากเขาอยู่บนดาวเคราะห์การหนีไปนับว่ายากแน่ข้าแค่ต้องหาเหตุผลดีๆไปจับตัวเขาปรมาจารย์ซือโม่ก็ยิ้มดวงตาส่องสว่าง ร่างหนึ่งลอยออกไปไกลพร้อมกับเสียงหัวเราะเป็นชายชราผมขาวสวมชุดคลุมสีฟ้ากำลังลอยออกมาจากดาวเคราะห์เซียนของเผ่ามังกรหุ้มเกาะ ผู้อาวุโสซือโมเราไม่เจอกันหลายปีท่านยังคงดูดีไม่เปลี่ยนพลังดั้งเดิมล้อมรอบร่างกายปลดปล่อยกลิ่นอายของเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่4ปรมาจารย์ซือโม่ก็หัวเราะและคำนับสหายเซียนซุนครั้งล่าสุดก็หลายร้อยปีแล้วข้ามาที่นี่ต้องขอรบกวนอีกครั้งผู้อาวุโสมาจะนับเป็นการรบกวนได้อย่างไรท่านและข้ารู้จักกันมานานหากไม่ใช่เพราะคำแนะนำของผู้อาวุโสซือโม่ข้าคงตายในการทะลวงระดับที่3ไปแล้ว ผู้อาวุโสซือโม่โปรดติดตามข้าเข้าไปในถ้ำ เขาคือผู้อาวุโสตกสวรรค์ลำดับ9ปกติไม่สนใจเรื่องทางโลกเขาปิดด่านบ่มเพาะอยู่ตอนที่รับข้อความของปรมาจารย์ซือโม่ และจึงโผล่ออกมาทั้งสองพูดคุยกันพร้อมกับเดินเข้าหาดาวเคราะห์ร่างทั้งคู่ค่อยๆหายไป หลังจากวังหลินและหัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬเข้าสู่ดาวเคราะห์คนทั้งสามของเผ่ามังกรหุ้มเกาะได้จากไปอย่างนอบน้อมหัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬนำทางไปยังเมืองแห่งหนึ่งทางทิศตะวันออก หัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬนั้นนายท่านหากท่านต้องการซื้อหุ่นเชิดหรือผลึกเพลิงอัคคีท่านไปที่เมืองตะวันออกเท่านั้นมีร้านค้าที่เผ่ามังกรหุ้มเกาะควบคุมอยู่ที่นั่นข้าไปที่นั่นเสมอเว้นแต่จะมีการประมูลใหญ่วังหลินก็พยักหน้าแต่จิตใจปรากฏจิตสังหารเดิมทีเขามาเพื่อซื้อหุ่นเชิดระดับสูงเพื่อเอามาศึกษาแต่หากเจอผลึกเพลิงอัคคีเขาก็จะไปซื้อ ผลึกพวกนี้สามารถช่วยเขากระตุ้นครั้งที่4ได้หากดูดซับไปจำนวนมากก็จะเป็นประโยชน์ อีกทั้งการได้ผลึกจำนวนมากยังเกี่ยวข้องกับวิธีการที่จะเอาแก่นแท้ของเผ่านกกระจอกเพลิงมาด้วยแต่หลังจากเห็นปรมาจารย์ซือโม่วังหลินก็เปลี่ยนความคิดในเมื่ออีกฝ่ายไล่ตามเข้ามาถึงที่นี่คงหนีออกไปได้ยากอย่างไรก็ตามวังหลินไม่มีเจตนาจะหนีเขาวางแผนต่อสู้ไว้ที่นี่แล้ว คนที่ไล่ล่าข้าไม่โจมตีก็เพราะมีความกังวลบางอย่างเขาต้องเข้ามาที่นี่เพื่อหาเหตุผลสังหารข้าในเมื่อกังวลบางอย่างถือว่าดีสุดเพราะว่าเขาแสดงระดับบ่มเพาะขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5เท่านั้น หมายความว่าไม่เผยตัวเองในฐานะเซียนขั้นที่3หรืออาจจะเป็นแค่ร่างอวตารหากเป็นร่างอวตารที่ไล่ล่าข้าจริงๆข้าจะให้ร่างอวตารเขาพังย่อยยับเป็นตัวอย่างแม้จะเป็นแค่ร่างอวตารข้ายังต้องเตรียมการอีกทั้งศัตรูในขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สู้ได้ง่ายๆแม้แก่นแท้สายฟ้าข้าจะสมบูรณ์ข้าก็ยังต้องระมัดระวังตัว วังหลินมีท่าทีเยือกเย็นหลังจากรู้ว่าไปไหนจึงคว้าชายชราเร่งความเร็วขึ้น วังหลินเอ่ยว่ารีบนำทางไปชายชราเห็นจิตสังหารจากวังหลินความคิดก็สั่นไหวรีบนำทางวังหลินผ่านเมืองไม่นานก็มาถึงเบื้องหน้าตำหนักขนาดใหญ่ ตำหนักดูเก่าแก่ขณะเดินเข้าไปก็มีคนผู้หนึ่งเดินออกมาเป็นหญิงสาวอายุราวๆ30 ปีพร้อมกลิ่นหอมโอ้นั่นเจ้าแมงป่องทมิฬไม่ใช่หรือท่านไม่ได้เพิ่งมาที่นี่เมื่อ 2-3 เดือนก่อนหรือว่าท่านรู้ว่าข้าได้สมบัติบางอย่างมาและมาตรวจสอบกัน นางกวาดสายตาไปยังวังหลินเกิดอาการตกใจ หัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬก็ยิ้มวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อสนับสนุนสหายเซียน นางก็ยิ้มและเอ่ยว่าสหายเซียนโปรดตามข้าไปข้างบนหากต้องการอะไรเอ่ยมาได้เลย วังหลินมีท่าทีสงบก่อนคำนับมือก่อนติดตามนางขึ้นบันไดไปชั้นที่สองไม่ได้ใหญ่มากมีเก้าอี้งดงามอยู่เพียงไม่กี่ตัว วังหลินนั่งลงและมองหญิงสาว หัวหน้าเผ่าแมงป่องทมิฬก็ยืนอยู่ด้านหลังวังหลินและไม่ได้นั่งลงเมื่อนางเห็นแบบนี้ นางเองก็เผยท่าทีประหลาด ข้าสงสัยจริงว่าสหายเซียนต้องการอะไรผลึกเพลิงอัคคี เขาเนี่ยเลื่อนจากนางไปที่ทางเข้าชั้นสอง ข้าเองก็ต้องการผลึกเพลิงอัคคีเช่นกัน น้ำเสียงเยือกเย็นดังออกมาจากทางเข้าชั้นสองหลังจากนั้นก็มีคนผู้หนึ่งเดินออกมา คนผู้นี้สวมเสื้อคลุมสีแดงเพลิงผมเป็นสีขาวทว่าดูเหมือนจะมีทะเลเพลิงอยู่ในร่างกายอุณหภูมิข้างในเพิ่มสูงขึ้นทุกย่างก้าวทิ้งฝ่าเท้าเพลิงเอาไว้กลายเป็นเปลวเพลิงเผาไหม้ พวกมันดูเหมือนเผาไหม้ในอากาศ ใจกลางหน้าผากมีอัคระเปลวเพลิงเปลวเพลิงราวกับมีชีวิต และดูเหมือนกำลังเผาไหม้เมื่อเขามาถึงชั้นที่สอง สหายเซียนให้ข้าได้ผลึกเพลิงอัคคีเถิด วังหลินก็ยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีใครอยากเห็นโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ